ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคนนะคะ ตอนนี้ยายก็มาอยู่ที่แม่กลอง มาอยู่ที่บ้านเจ้านายเก่าที่เลี้ยงลูกให้เขาสามคนนะ ตอนนี้ที่นอนตรงนี้เป็นที่นอนของเจ้านายนะคะ <laughs> ที่นอนตรงนี้ ที่นอนตรงนี้เป็นที่นอนของเจ้านายของคุณยายค่ะ แต่วันนี้ยายก็ได้มานอนที่นอนของเจ้านายค่ะ เพราะว่าเขาก็มาปูที่นอนไว้ให้ยายนอนเนาะ เมื่อก่อนยายก็ปูที่นอนให้เขา แต่มาตอนนี้ด็อกเตอร์หรือพี่สมรักเขาก็มาปูที่นอนไว้รอรับคุณยายเนาะ ยายก็ภูมิใจนะ ภูมิใจมากเลยที่เขาไม่ลืมยายค่ะ เขายังนับถือคิดถึงยายเสมอ อันนี้ก็ดู เงินประเทศเขาค่ะ เงินประเทศเขานะ ไม่ใช่เงินประเทศเรานะเนี่ย เงินประเทศเขาค่ะ เนี่ย ที่เต็มถุงเต็มอะไรอยู่เนี่ย ไม่ใช่เงินประเทศเรานะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ นะ เงินประเทศเขาทั้งหมดเลย ไม่ ที่นอน อันนี้ก็คุณยายค่ะ คุณยายค่ะ แม่เจ้านายยายเนี่ย แม่เจ้านายยายนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คุณปู่ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว ยายก็รู้จัก ได้มางานศพเพิ่นอยู่นะ แต่ยายก็ วันนี้ยายก็ภูมิใจที่พี่ทั้งสองต้อนรับยายอย่างดี ยายก็ภูมิใจมากค่ะ มาวันนี้ยายก็ได้มานอนที่ของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ให้เกียรติค่ะ ให้เกียรติทุกอย่าง แล้วเพิ่นก็เป็นคนมาปูที่นอนให้ยายด้วยนะคะ ไม่ใช่คนอื่นค่ะ และยายก็แสดงเป็นคุณนายก่อนนะคะ เอ๊ะ มานวดให้ฉันหน่อยค่ะ เอ๊ะ แกมานวดให้ฉันหน่อยกัน ดิฉันก็ไม่สบายค่ะ ต้องมานวดให้ฉันนะ แต่ไม่ใช่ค่ะ คุณนายยาย คุณนายยายนะไม่เหมือนคนอื่นค่ะ สิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะ ไม่เคยกดขี่ แล้วก็ไม่เคยกดหัวค่ะ เออ อันนี้เรื่องจริง ยายมาเลี้ยงลูกให้ ยายมาเรียกลูกให้เพื่อนอ่ะ จนโตเป็นหนุ่มเป็นอะไรไปหมดแล้ว เขามีเงินเดือนเงินอะไรกินหมดแล้ว อันนี้เรื่องจริง แล้วยายก็กลับไปอยู่บ้านกกอก ยายก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนและยายก็ไม่เคยหนีจากเพื่อนไปเลย ขนาดยายไปมีเรื่องมีอะไรอยู่ที่บ้านกกอก ที่เรื่อง น้องเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งเขาก็โทรไปหา ว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้เขาก็โทรไปหายายเขาก็ไม่เคยทอดทิ้ง และยายก็ไม่เคยทิ้งเขาอ่ะยาย ยังเคารพและนับถือเขาเหมือนเดิม แล้วถ้าให้ FC ดูตอนนี้นะ ที่ FC มาว่าให้ยายนะFC ที่มาว่าให้ยายบอกว่าทำไมต้องทรยศคดโกง เขาสองผัวเมียนั้นมันไม่เกี่ยวค่ะ FC ก็ให้ FC คิดดูสิว่ายาย จำลองเนี้ยอยู่กับฝรั่งคนนี้น่ะ ตั้งหลายสิบกว่าปีอะคิดดูดิ แล้วเขาก็ไม่ทิ้งยาย ยายก็ไม่ทิ้งเขา เขาเสมอต้นเสมอปลาย ยายตกทุกข์ลำบากอะไร เขาก็โทรไปหายาย เขายังให้เงินยายไปทำไร่มันด้วยนะ10,000 10,000แล้วเพราะฉะนั้นน่ะขอให้ FC รู้เลยว่ายายเนี่ย ที่ยายไม่ทิ้งเขาอ่ะเขาก็ไม่ทิ้งยาย เขา take care ยาย ยายก็ต้อง take care เขา เพราะฉะนั้นนะ FC ที่มาว่าว่ายายคิดคดทรยศต่อเขาไม่ใช่ค่ะ คุณต้องมองย้อนหลังค่ะ คุณนะต้องมองย้อนหลังว่าใครกันแน่ แต่ยายก็ยังไม่พูดอ่ะ ไม่พูด แต่เมื่อว่าเขาไม่พูดยายก็จะไม่พูด ถ้าเกิดว่าเขาเงียบยายก็เงียบ เพราะยายเป็นคน ไม่พูดให้คนอื่นก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะเหตุการณ์แบบนี้นะ คุณจะมาหาว่ายายนี่ทิ้งคนนั้นแทงข้างหลังคนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย คุณพูดผิดพูดใหม่ค่ะ FC ที่เป็นติ่งอะค่ะ ให้มองยายใหม่ค่ะ ยายไม่ใช่คนที่แบบว่านักแผ่นดินค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แน่นอน คุณพูดผิดพูดใหม่เลยนะ อย่าข้างใครมากค่ะ เอาดีๆค่ะ เอาเนื้อเนื้อค่ะ อย่าเอาน้ำน้ำค่ะ ถ้ายายทรยศ ยายต้องทรยศเขาคนนี้ เออ เพราะเขามีบุญคุณล้นหัวล้นเกล้าล้นกระหม่อมยายเนี่ยอันนี้ มาปัจจุบันนี้เขาก็ไม่เคยทอดทิ้ง เขาก็ส่ง ที่อยู่ เสื้อผ้า กับพงกับข้าวปลาหมึกปลาทูเขาส่งไปให้ยายเสมอ ถึงยายจะดังหรือไม่ดังเขาก็ส่งให้ อันนี้ ทรยศไหมคะ ทรยศ ทรยศไหมฮะเขาเรียกว่าทรยศไหม ในเมื่อว่าคุณไม่มีน้ำใจ เออ เอาแต่ยอด เอาแต่อะไรของคุณก็เรื่องของคุณ คุณก็จงอยู่กับคนที่เข้าใจคุณเถอะนะ แต่ยายไม่ หนึ่ง ไม่ต้องมาพูดเลยว่าศีลไม่เสมอกับเขานะไม่ต้องพูด มันมี FC กลุ่มนึงนะ ศีลไม่เสมอกับเขา ก็อยู่กับเขาไม่ได้ พูดผิดพูดใหม่ค่ะ อย่าหลงตัวเองมากค่ะ FC น่ะ อย่าหลงตัวเองมาก คุณอย่าอยู่ใน กะลาค่ะ คุณออกมานอกกะลาค่ะ จะได้รู้ว่าไผเป็นไผ ถึงว่าคนจะกด ยกเลิกยายก็ไม่ ยายไม่คิดตรงนั้นค่ะ ยายคิดตรงที่ FC คนไหนที่รักยายจริง ในเมื่อว่า FC ก็กลั่นกรองยายใช่ไหม ยายก็กลั่นกรอง FC ก็ได้ ไม่จำเป็นอ่ะ ยายไม่คิด ที่คุณบอกว่าดังมากับใครไม่จำเป็นค่ะ ไม่ดังก็ได้ เราเอาความที่ถูกต้องดีกว่า เออ ถ้าดังแล้วมันลำบากก็อย่าดังเถอะค่ะ จริงๆ จริงๆ เราเลือกที่คนที่รักเราดีกว่าค่ะ มาถึงจุดนี้น่ะยายไม่สนอ่ะ แล้วคุณอย่ามาหลงตัวเองมากเลยค่ะ อยู่ตรงไหนก็คือยาย จะไปอยู่ที่ไหนซีกโลกของประเทศไทย ก็คือยาย เออ ไม่ได้คือคนอื่นเลย ถึงไม่มี ยายก็คือยาย อย่าใช้คำพูดว่าทรยศค่ะ ตัวเองต้องทรยศตัวเองพูดว่างั้น เพราะฉะนั้นให้เข้าใจด้วยค่ะ ถึงไม่มีคุณ ยายก็มีกิน มีกินมีใช้ มีบ้านก่อนคุณ จงเก็บไปคิดให้ดี FC ที่เป็นติ่งอ่ะ คุณไม่มากดให้ยาย ยายก็ไม่ได้ขอร้องให้คุณมากด ยายขอร้องคนที่ เห็นใจยาย คนไม่เห็นใจ หรือคนไม่เห็นคุณค่าของยาย คือเศษสวะ เออ อีหลี เรื่องจริง คนที่มาเห็นคุณค่าของยายว่ายายเป็นอีแก่ทรยศคดกูเป็นคน ทรยศ ของแผ่นดินหรือเปล่า อยากจะถามคืนค่ะ เรื่องจริงยายแค้นมานานแล้วเรื่องนี้คำว่าทรยศหักหลังคุย กูทรยศของแผ่นดินหรือเปล่ากูทรยศแผ่นดินหรือไม่ เดี๋ยวสักวันหนึ่งน่ะ ที่พวกมึงด่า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 ยายอ่ะกรรมจะสนอง เรื่องจริง เร็วๆนี่แหละ เพราะยายไม่ได้ไปอยู่ข้างใครยายอยู่ตรงกลาง ถึงไม่มีคุณหรือดังหรือไม่ดัง ก็ไม่ได้เกี่ยวเพราะออกมาแล้ว อย่าหลงตัวเองมากค่ะ ฮะ อย่าหลงตัวเองมากคุณคิดผิดคิดใหม่ค่ะ ไม่ว่าอยู่ตรงนั้นก็ FC มาจากไหนมากับคนนู้นมันไม่ยังไม่ต้องไปพูดเลยนะ ก่อนจะถึงปัจจุบันนี้ยายนี่ลำบากมากับเขาขนาดไหนคิดดูให้ดีคิดให้เป็น อย่าปัญญาอ่อน คลิปนี้ขอฝากเลยนะ ขอฝากให้ FC ที่โง่โง่ อยู่ในกบกลาอยู่ไปโลด ขอให้เจริญค่ะ แล้วคนที่มาแช่งยายนะ คุณนะแช่งยาย ยายไม่รับไม่รับค่ะไม่รับแน่นอน คำที่คุณแช่งยายคำที่คุณว่ายายกลับคืนไปสู่พวกคุณหมด แล้วจะบอกว่าศีลไม่เท่ากันเฮ้ย เป็นเทวดาเป็นอะไรมาจากไหนไม่ทราบ ขี้เดียดว่ะ พูดผิดพูดใหม่นะ กูไม่จำเป็นต้องไปศีลกับมึงหรอกกูศีลคนเดียวก็พอ ไม่ต้องการ อันนี้ฝากด้วยนะ FC ฝาก FC ที่โง่ๆ FC ที่เป็นติ่งค่ะติ่งใครไม่ทราบค่ะฝากด้วย ฝากด้วยนะ อย่าอยู่ เป็นกบ อยู่ในกราออกมานอกกราได้แล้ว คนที่เขารักเราจริงนะมันมีไม่ใช่แต่มึง มึงน่ะรัก แค่คำพูด ออกสื่อรัก แต่ข้างในในใจลึกๆไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเว้า แล้วมัน ไม่อยากจะพูด เพราะฉะนั้นชีวิตยายไม่จำเป็นต้องอยู่กับมึงมา ไม่จำเป็นต้องอยู่กับพวกมึง มาหาพึ่งลำแข้งลำขาตัวเองก็ได้ไม่จำเป็นเราเอาเรื่องจริงมาพูดกันดีกว่า ไม่จำเป็นดอก มึงจะกินอะไรมึงกินเฟรนช์ฟราย มึงกินอะไรกูก็ได้กิน ว่าจะกูอยากกินหรือไม่กินล่ะแค่นั้น จำไว้เลี้ยงคนต้องเลี้ยงให้เป็นไม่ใช่เลี้ยงเป็นทาส ไม่ใช่ชี้นิ้วชี้นิ้ว คนที่ยอมนะ คนที่ยอมก็คือไม่มีปัญญาไปหาแดก ไม่อยากพูดคนที่ยอมนะคือไม่มีปัญญาไปหาแดกเกาะอยู่นั่นนะเกาะเตาเกาะเตาเกาะสำเร็จเกาะขี้กากเกาะขี้เกียจอยู่นั่นน่ะแต่สำหรับยายไม่จำเป็นต้องเกาะ มีกินมีใช้ ถึงจะไม่ดังยายไม่ต้องการที่จะดังยายต้องการเอาสิ่งที่ถูกต้องไอ้เรื่องดังนะไม่ต้องไม่จำเป็นค่ะ เอาในตัวตนของเราเขารักยายเขารักยายในตัวตนของยายไม่รักเพื่อเป็นคนดังคนดังแล้วคนดังไม่ดีไม่ต้องดังค่ะเอาแบบบ้านๆ แน่ที่นอนเนี่ยที่อยู่เนี่ย ยายเคยมาปูให้เขา ตอนนี้เขาต้องปูให้ยายแล้วมันมีบุญกับมึงหรือเปล่า กูนี่มีบุญกับมึง หรือยายมีบุญกับเขาอุ้ยลงตัวเองมากไปหรือเปล่าคิดใหม่ค่ะ คิดใหม่ติ่งค่ะติ่งนะคิดใหม่นะคะ ขอโทษค่ะที่พูดเรื่องจริงค่ะ ถ้าพูดเรื่องจริงแล้วรับไม่ได้ก็ขอโทษขออภัยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะฝากไปติ่งติ่งเยอะๆติ่งโง่ๆติ่งเน่าๆ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เห็นไหม ไม่จำเป็น ไม่ต้องมาแอบอ้างว่าดังเพราะใครไม่ต้อง ขี้เดียดคำพูดมาแบบไหนนะขี้เดียด ขี้เดียดมากเลย ลงตัวเอง ยายนี่อยู่บ้านหลังนี้เลี้ยงลูกเขาทั้ง3 คน จนเป็นการบินไทยจนเป็นด็อกเตอร์อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปขายตัว ไอ้คนที่พูดนะให้ข้าวมันหมด บอกว่า เล่ามา อะไรอะ เล่ามาผ้าเปิดน่ะ มึงคิดให้ดี เวลามึงพูดใส่ยายน่ะ ลูกเมียมึงหรือเปล่า เออ คิดให้ดี กูมาทำงานบ้าน กูไม่ได้มาขายตัว เออ มึงจำไว้ใส่สมองเน่าๆ มึงอย่าดูถูกกู คนที่เคยดูถูกนะจำไว้ด้วย คลิปนี้ดังค่ะ ดังเพราะอะไร ดังเพราะเปิดใจค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ จริงๆ ไม่ได้โกหกด้วยนะ จะโกหกทำไม เรื่องจริงไหม สมัยก่อนยายต้องมาปูผ้าให้เขา ตอนนี้เขาต้องมาปูผ้าให้ยาย บุญเพราะมึงเหรอ บุญเพราะมึงเหรอ คิดดูให้ดี อย่าหลงตัวเองมาก โลกสังคมคนที่เป็นติ่งน่ะ ออกมาจากกะลามั่ง ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยค่ะ พรุ่งนี้จะไปเที่ยว ร.2 เว้ย ขอบคุณค่ะ